สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อขันทอง จูมัจฉะนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าเล็กนะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าเกี่ยวกับความฝันนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเองจะต้องฝันเห็นนู่นเห็นนี่นะคะ ในหมู่บ้านเนี้ย ก็คือตั้งแต่กำเนิดเนี่ยเกิดอยู่ที่บ้านต้นทองนะคะ หมู่ยี่สิบ ตำบลบางหลวง อำเภอบางเลนนะคะ จังหวัดนครปฐม คือว่าตั้งแต่อายุประมาณ สิบห้า เนี่ย เริ่มฝันแบบเรื่องแปลกๆ เรื่องแปลกๆเนี่ยหมายถึงว่าเรื่องแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่ฝันก็คือพญานาคค่ะ พญานาค ก็คือเดี๋ยวจะเล่าเป็นตอนๆดีกว่า เรื่องพญานาคก็แยกเป็นเรื่องพญานาค เรื่องแม่ตะเคียนก็จะแยกเป็นเรื่องแม่ตะเคียน แต่วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับความสงสัยว่าทำไมจะต้องฝัน แล้วฝันไปแล้วตั้งแต่อายุสิบห้า ถึงจะมาพิสูจน์ตัวเองว่า เอ๊ะ ความฝันทั้งหมดจนตอนนี้อายุ สามสิบ กว่าแล้วนะคะ ความฝันทั้งหมดที่ฝันมาลองไปสืบสืบหาต้นตอ หาว่ามันมีจริงไหม อยากรู้ทำไมเราถึงฝัน อยากรู้ว่าทำไมเราเป็นคนที่ฝันแปลกไม่เหมือนคนอื่นเขา หรือมีคนฝันแต่ว่าอาจจะได้ไม่ ไม่ได้มานั่งพูดแบบเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นการแชร์แล้วกันนะคะ ว่าประสบการณ์ความฝันนั้นเป็นอย่างไร ฝันแรกในชีวิตเลย ฝันแล้วแบบว่า คือฉันต้องทำบุญ คือฉันแบบ ฉันต้องเข้าวัด ฉันต้องหมั่นทำบุญปฏิบัติธรรมนะ หนึ่งเลย อย่าลืมพระคุณบิดามารดานะคะ สอง อย่าลืมทำบุญทำทาน ฝันแรกที่น่ากลัวมากที่สุด คือตอนนั้นประมาณอายุยี่สิบ ยี่สิบเนี่ย วันหนึ่งฝันว่ายมทูตนะคะ มาดึงตัวเองเนี่ย ออกจากร่าง ก็คือง่ายๆก็คือ คือจะตายแล้วนั่นเอง ก็คือแบบว่าฝันว่ายมทูตเนี่ย ท่านมายืนเลยปลายเท้า สองท่านนะคะ ใส่กระจงเบนสีแดงเลยนะ ก็เหมือนคล้ายๆในรูปเลย ในรูปจินตนาการที่เขาทำกันนะนะ ฝันว่าดึงวิญญาณปุ๊บ เขาบอกว่าไป มึงถึงเวลา มึงไปได้แล้ว ในฝันนั้นร้องไห้ค่ะ ร้องไห้จะเป็นจะตายเลย คือหนูไปไม่ได้ หนูไปไม่ได้ ก็บอกเขาว่าหนูไปไม่ได้ หนูยังตายไม่ได้ อ่า นะคะ ก็บอกเขาแบบนั้น หนูยังตายไม่ได้ หนูยังไปไม่ได้ ร้องไห้ฟูมฟาย ดึงวิญญาณเราออกมา ลุกขึ้นมาแบบไปมองนี่คือ เห็นตัวเองนะคะ ก็เห็นตัวเองอยู่บนที่นอน ก็เลยบอกเขาว่าหนูยังไปไม่ได้ หนูยังตายไม่ได้ ตื่นขึ้นมา ร้องไห้ ด้วยความตกใจ มันเหมือนจริงมากเลยค่ะคุณขา เหมือนจริงมาก เหมือนจริง ตื่นมาในจิตครั้งแรกนะคะ ที่แวบแรกเลย ก็คือ ฉันต้องทำบุญ ฉันต้องหมั่นทำบุญ ฉันต้องหมั่น สวดมนต์ทำบุญ ไหว้พระแผ่เมตตา เพราะว่าคิดเลยว่าชีวิตเรานั้นมันสั้นนะคะ จิตนั้นแวบแรกนั้นนะคะ ชีวิตเรามันสั้น เราต้องหมั่นทำบุญ เราต้องหมั่นแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตอยู่อีกหรือไม่นะคะ อันนี้สิ่งแรกและแวบแรกที่คิดและ ก็ปฏิบัติมาตลอดตั้งแต่ช่วงอายุ ยี่สิบ นั้นมาแล้ว ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบ นั้นมาแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าวัด สวดมนต์ เข้าวัดสวดมนต์ แต่กิเลสคนเราอะมีอยู่แล้วค่ะ มีอยู่แล้วนะคะ มีอยู่แล้วแต่เราลึกๆเราควรจะคิดว่าเรากิเลสที่เรามีนี่ เราก็พยายามที่จะดึงสติตัวเอง จะทำชั่วอะไรก็แล้วแต่ เราก็พยายามจะดึงสติตัวเองกลับมา ในสิ่งที่เรา ได้เจอเหตุการณ์แบบนั้น มันเหมือนจริงจริงๆ ความตายนั้นเป็นสิ่งใกล้ตัวเลยค่ะทุกคน นะคะ ก็สิ่งแรกที่ฝันนะคะ ก็ อี พี ต่อไปก็จะเล่าเกี่ยวกับนะคะ ความฝันเกี่ยวกับ อ่ะ อยากฟังอะไรก่อนดี พญานาคหรือแม่ตะเคียนดีคะ แม่ตะเคียนเนี่ยฝันมาเป็นสิบสิบปี ส่วนพญานาคก็ ร่วม ยี่สิบ ปี อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่ได้แบบว่ามาเล่าแล้วให้ทุกคนเนี่ย หลงเชื่อในสิ่งที่เล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเป็น อี พี แบบเป็นตอนๆ ทีนี้ก็คือเล่าเกี่ยวกับความน่ากลัว เล่าเกี่ยวกับท่านยมทูต สิ่งที่เจอแล้วเหมือนเตือนสติตัวเองว่าหมั่นทำบุญนะลูก หมั่นสร้างกุศลนะลูก เพราะว่าชีวิตเราไม่แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ฝากทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ สร้างบุญสร้างกุศลตามกำลังที่เรามีอยู่นะ เราไม่มีเงินแต่เราก็สามารถสร้างบุญ ในด้านอื่นได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ